อ
เออ
เนี่ยเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานี เขาก็ต้องมาเบิ่งผลงานของเพิ่นเสียก่อนเขาก็จัง
ครับแม่นครับนี่แหละครับต้องเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดบ้านต้องเบิ่งดีๆครับเบิ่งสร้างดีๆว่า
เฮ็ด
สร้างเก่งบ่โกงบ่ต้องเบิ่งดีๆซุมนี้ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นสร้างดีๆค่ะ
เข้าใจไปเอาบอกกันมาทั้งหมดนั่นนี่เขาเอื้น built-in นี่
นี่บ่ built-in
เออ นี่ built-in นี่เห็นว่านี่
ครับ
เขาบิวออกมาจากผนังปูนนี่
แม่นครับ
อันนี้ผนังนี่ นี่เขาเอื้นงานบิว
อืมครับ
อันนี้สิว่าว่า
เอาเขาว่าเฟอร์นิเจอร์เนาะ
เฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวนี้
นี่
ครับแม่นครับ
เออ
พี่วินคือจะจังซี่
แม่นครับ อันนี้เขาเอื้น built-in อืมแต่ว่าเตียงนอนเขาบ่ได้บิวนี่นะครับ
โอ้เตียงหนุ่มด้วยแล้วเนาะ
บ่ได้บิวค่ะพี่อ้อยสั่งมาสำเร็จเลยค่ะสั่งเขาตัดต่างหากค่ะเพราะปกติแล้วเขาสั่งมันบ่มีใส่นี่มันหัวเตียงพี่ก็
อืม
ครับ
ยุ
เลยสั่ง
ยุยนกอวยไปได้เลย เตียง
แม่นบ่มันเป็นมันมันมันใหญ่
อืม
มันมันมันบิวไปนอกมันอะไรไหม
บ่
อืมอืมครับ
อันหลังเข้าไหม
อ่าครับ เขาไปน้ำมันนี่เด้ผนังหัวหัวหัวเตียงไปน้ำเตียงเลยเห็นนะยับบ่ได้เลย
ครับ
แฟนพี่มาตอนแรกแล้วอวยไปให้แต่มันตกคนละพี่ได้อวยไหม
อืม
มัน
นี่ล้างไม้นี่เราเราสิมาเบิ่งว่าเราสิไปแนวทางไหนว่าเราสิล้างกำลังสิปูกระเบื้อง
เนี่ย เพราะว่านก
กำลังสิเฮ็ด built-in
เพราะว่านกว่านกว่าเคยเห็นสันทัดเรื่องบ้านปานใดเพราะว่ามีแต่แต่ไปล่ำบัดนี้พ่อสีเฮ็ดจังซี่โอ้ยอายคือซอยเนี่ยพี่เพื่อนถามว่าจะได้สีหยังจะได้กระเบื้องแบบใด
ครับ อืม
ก็คิดบ่ออกเลยครับ
เป็นคนซอยได้
แม่นเพิ่นอยู่กับบ้านเพิ่นก็สิรู้หลายก็นก
แล้วคนซอยแล้วคนออกเงินให้เขาก่อนพร้อม
ขาดเขา
แต่เขาบ่ทันได้ใจคน
ว่าต้องได้ใจกัน
บ่ทันได้ใจ ปีนึงเพิ่นจะเอาน้ำเฮา
ซอยกันครับซอยกันซอยกันโอ้ยบอดก็ซอยมาหลายกันครับ
นี่สร้างนี่เรื่องเงินสร้างนี่บ่มีปัญหา
ห้องน้ำ
ปากแยกยาปาก
ว่าขันผู้รับเหมาออกให้ก็เป็นตาเอาอยู่
โอ้ยบ่ว่าอะไรเอาเราบริษัทเดียวบริษัทเดียว
ได้ครับสำหรับ สำหรับอาจารย์บอยมันจัดให้ได้ครับจัดให้เลยอาจารย์เลย
ป้าของน้ำของนี่ไหม
โอ้มีของน้ำไม่โตได้ครับดูของนี้ก็ได้
โอ้ยเห็นว่ามีห้องห้องนอนจากห้องน้ำเท่านั้นต้น
นอนได้ได้ครับเรื่องของน้ำก็นอนได้เด้น่ะ
โอ้
น้ำเท่าห้องนอน
เรื่องเปลี่ยนครับ
ไอ้ งามขึ้นเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เนี่ย ขอบขอบกับเป็นเลดได้นี่
แม่นครับแม่นแม่น
เป็นเลด ซัพพอเพิ่นถามแต่เรื่องกับเบี้ยงลงเลยอ้าวมันใส่กับเบี้ยงเหมือนปานนี้ติไหม
ปูสุดเพดานกักไหมกระเบื้องไหม
สุดเพดานแล้ว เอาให้งามที่สุดเท่าที่เราสิคิด
อ่า
สร้างสรรค์ได้หมดแล้วครับ
มันเป็นหินอ่อนเป็นเป็น
แม่นครับเป็นหินอ่อน
แม่นค่อยเฮ็ดจังซี่นี่อยู่ห้องนอน นี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะแต่ว่ายังอาบอาบบ่เป็น
จะไปเฮ็ดอีหยังค่อยได้ห้องนอน
เฮ็ดไว้ให้ยามเขามาถ่ายรายถุงรายจานมันจังซี่เห็น
แม่นครับคือ
อ่าโถมาเบิ่งเฮียนเพิ่นจะว่าครบทุกซอกทุกมุม
โอ
ขออ้นุญาตเด้อครับ
<coughs> ครับให้บอสมาเห็นแนวทางว่าเขาสิไปกระเบื้องแนวใดสีแนวใด
ตามสบายเลยจ้า น้องนกแล้วก็จะไปซ่อมเบิ่งคือกัน
built-in แนวใดแต่ว่า built-in เฮาสิเน้นสแตนเลสสีเงินสีทองก็ได้ครับ
แม่นครับแม่น
built-in
หาอันให้ข่อยยืมก่อนเด้อเขาอยากข่อยเงินบ่พอซื้อโคมไฟอันใหญ่ๆไหม
โอ้โคมไฟแบบสองแสน
เออ ไปเบิ่งไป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 เบิ่งไปแล้วแต่ว่าหนาล่ายางออกจากร้านเลยไปว่า
บ่เป็นหยังน้องเฟิร์สออกให้ก่อนได้
คือแพง
โอ้
อยู่
มาเขาเบิ่งในบ้านแล้วอย่าเบิ่งรอบบ้านได้บัด
หลังบ้านหลังบ้าน
ไปครับ
ไปเบิ่งรอบบ้านก่อน
เชิญเลยครับ
ภายนอกมันมันเป็นหลังน้อยๆนี่พี่น้อง
ออกทางบ้านกันเลยครับบอส
ให้เป็นยางกัน
เป็นซอกทุกซอกทุกมุม
ให้แม่นเมาเมามายางมาถือของเลยนี่
อืม อันนี้ออกไปใช้
เฮ็ดหยังละบาดเนี่ย เออ มีระเบียงหลังบ้านเขาเลย
เฮ็ดไป
นั่นแล้ว
ครับเดี๋ยวรู้ไปเลย
เออขั้ว
ต่อเติม
ยังมีขั้วอีกสิบัดนี้
ครับต่อเติมไปอีกด้วยครับ
พี่โต
อ่อนแน่
แม่สวัสดีครับ
เดี๋ยว สอนไปเบิด
เอาแม่เสียน้ำกินได้ไรเบิร์ดนี่มาขั้วหลาย
ที่สมองมันจะอ่อน
นี่แม่
สาใจครับ
แม่ลงมาจังสี่ได้ป่ะนี่นี่
แม่นครับ
อืม
แม่หอยนี่
อย่าให้แม่เห็น
แม่มาจังสี่อันอันเสียดีๆนะแล้วว่าเสียต้องกินจังไดอยู่ในนี่ได้แล้วว่ะ
การในวัด
บ้านไหน
<laughs>
โอ้นี่มันต่อเติม
จังหวัดไหนนะ
แม่นต่อเติมเฮ็ดหลังคาเฮ็ดทั่วไป
หลังใหญ่มาก มุ่นใช่ไปดีได้
เป็นตั้งขนาดเดียวไว้คนสา
ตกแต่งเบิดสุดแก่สุดบ้าน
นักระเบียบต้องใส่กันสารไว้
อืม โอ้สมสามปีแล้วเนาะ
หลังบ้านได้นี่ครับหลังบ้านในโซ่ขนาดนี้ได้นี่
แม่ก็มากหน่อยขอเอา
เข้ามาซักกันนี่อีกข้างนอก
เรามา
ขอโทษค่ะ
ครับแม่นครับ
ขันก็ใส่ไปก็ได้เพราะว่า
เพิ่นใช้ชีวิตอยู่นี่กันได้นี่ทางเพราะ
มักไปย่องมันเรามา
ก็สบายนะ
ที่นี่
มันตกแต่งทั้งภายนอก
มันเย็นครับ
แม่กว้างแม่เข้าบ้าน
ภายในก็ตกแต่งภายนอกก็ตกแต่ง
งามคักยังวะ
แม่นครับอาจารย์
ยุ่ยคันมันเป็นเฮียนกูกูสิเฮ็ดบวกไว้อยู่หันสองบวก
เฮ็ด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 อย่างนั้น
ก็เฮ็ดให้สุนอน
อ้าวบ่เป็นขั้วมันขั้วสิไปนอนบวก
บ่แล้วมันมักนอนบวกแม่นี่แหม
มันจะเย็นดีจ้ะ
เย็นดีเนาะ
ก็ไปอีกละ
เจ้าก็เว้าไปเนาะไอ้
เอาสุนอนบวกนอนแล้วแล้วสุก็มาอาบน้ำในเฮียนก็ออกมาส้มวิวมันวิวดีแต่ที่นี่ทั้งนี้
อืม
เธอจะไปเห็ดบวกซะอ
ก็เฮ็ดอียู่หันลานมันอยู่หม่องเฮ็ดอยู่นั่นสองบวก
ก โอ
อยู่หน้านั่นดิ
้ยเนาะ
แล้วก็อยู่หน้าน่ะกูสิเฮ็ดให้จู
ก็บ่ต้องไปเฮ็ดดอกออกไปนี่มันก็เป็นบวกได้เบิดนี่
นั่นล่ะบ่
ป้าเขานี่
คือเฮาไปพาเที่ยวเปิดไปเบิ่งสถานที่แล้วกันเฮาแล้วแล้วเห็นเราเฮ็ดเลย
อืม
เฮ็ดบวก
อืม
เห็ดบวกที่เธอจะไปเล่าเห็ด
แม่นครับ
เอาสามบวกซื่อๆแล้วเฮ็ดบ่ยากนี่แต่เฮียนหลังแม่เราเฮ็ดได้
บวกอันนึง
มีเมโครอยู่มีเมโครอยู่เฮ็ดให้ได้สบายครับ
เอายางมันต้องรอบบ้านได้ปะ
ไปครับ
อันนี้หลังบ้านเพิ่นนี่
ออกไปทางนี้ก็ได้ครับ
เอาที่เกือบใส่ไปค่ะใส่ใส่ใส่ไปได้ทุกคู่เลยค่ะบอค่ะใส่เลยค่ะคู่ใดก็ใส่ได้
ว่าเป็นยังเขากินเพิ่มก็ได้ เอามันบ่มีอะไรสาระเปิด
จังซั่นแล้วผู้น้อยๆไปง่ายๆเฮาไปบ่ได้
เสียน้ำกลนเลย
เออแล้ว
ใส่ใส่ได้ทุกคู่ใส่ได้ทุกคู่ไป
เข้าไป เขาเข้าไปโทรทัศน์ใหญ่
หน้า ใส่น่ะใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย
อย่าเห็นให้สาวยาวกินยากแล้วนะเสีย
หาหาต้องค่ะใส่ได้ได้จากหลังบ้านนี่ใส่ได้เบิดทุกคู่เลยค่ะ
นี่ยืมรองเท้ายืมรองเท้าฟ้าเราเลย
ใส่เลยค่ะใส่เลย
มีข้างบ้าน โอ้ยไปจอมทุกปลูกที่เป็นปลูกแท้
ใส่ได้น้ำกลัวใส่ได้ว่าจะเราเกือบฟ้า
ต้นไม้ต้นอะไรก็ยัง
เราออกมาลงเองตัวครับงาน
ที่
โอ้ยบุเรสิมาเครื่องสั่งบ้านทั้งปลูกต้นไม้ให้เนาะนี่ก็ได้
เอา บ้านรับ
เขาหามาเขาหาซื้อมาเขาก็ปลูกให้อยู่แล้วครับ
ไอ้บอยก็ห้องใต้ดิน
โอ้ยปวดน้ำตายมันนุ่มน้ำเมื่อตายเมื่อ
ครับ
ห้องใต้ดินกับนี่ดิ
อืม
แต่เห็นก็ใช่อีกไป
หมองเก็บของกัน
ที่
มันเจ็บอันนั้นเก็บข้อง
โอ
ครับแต่งก็ตัดแก่ ครับ
สวย
คือกำลังเก็บสีครับย่างนี้จะ เนี่ยตาที่สุดเลยครับที่นั่นครับ
การเก็บสีอ๋อเหมือนกันนี่ระเบียงอีก
ครับ
ระเบียงห้อง
ของนอนเล่านั่นแหละครับ ที่เขาเข้าไปมัน
ผมมันสอดจากของนอนมานี่
บ้านไม่หลุดเด่นเนาะ มีหลาย
หลายฟังก์ชัน
ที่ดูใช่
ก็จะเป็นทางนี้ก็ได้ต้น
นี่ว่าเราไปอยากได้สีได้ก็สีรังอ่ะ
แม่ครับเบิ่ง
เราสีฟังจุยแต่เราบ่ถือ บอกเราอยู่
เบิ่งบ่เบื่อเลย
เราเก็บเงินบ่ได้แล้วว่าแต่ก็เลย เก็บเงินไม่อยู่แต่ว่าก็ผมเรียกว่าปัญหาได้หลาย
อะไรใส่หลายตัว
มันพ่อใส่อยู่แล้วครับ
นี่มาลำบอยมาถึงนั่น
สุดยอดพี่น้องสุดยอดมากแล้วก็วิวแบบ
มาเบิ่ง
วิวบ้านเพื่อนน่ะ
เราล้อมรอบครับ
แม่ครับ ไอ้บอย
คนสร้างบ้าน
สรุปด้วยนี่ สรุปด้วยสีสร้างประมาณนี้ปะ
ฮะ
บ้าน
เอากับว่าเอาเนี่ยปานนี้หลายพื้นที่เฮาว่าหลายคือเฮาเฮ็ดตามพื้นที่
เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นทีเล่นอีกที
แม่นบ่
อันนี้ อันนี้นี่ร่วมอยู่จริงๆประมาณเท่าไหร่ หลัง
บ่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 ถึงสีครับ
มาถึงสี่ล้าน
เพราะตัวบ้านนี้มันสามสามสอง
อืม
มีการตกแต่งเพิ่มเติม
สี่ล้านอุปกรณ์ไทยอุปกรณ์เฮา
อุปกรณ์เพิ่น
อุปกรณ์เพิ่น
ก็เลี้ยวเบิดเลย
คือสี่ล้านเฮาขึ้นอยู่เลย
ได้อยู่ได้ยังสิบ่หอดไหม
โอ้ยอีหลี ส่งนี่เฮ็ดสองล้านกว่ากับงานคือกันครับ
เนี่ยครับ
แม่นครับสองล้านสองสองล้านห้ากับงานคือกัน
คือคือตามงบเฮาตามพื้นที่เฮาเนาะ
ตั้งงบไปประมาณเท่าไหร่
ก็บ่ทันรู้แล้วก็มาเบิ่งกับสามสี่ล้านไปพุ่นน่ะเนาะ
โอ
โอ้
ห่วยคนมัน้บ่ธรรมดามัน
มันก็แย่จะสิพุ่นละเนาะครับว่าซั่นน่ะ
เป็นหยังนี่
มีแต่เงิน
นั่น
แต่อยู่นี่ก็ล้าน
บ่แม่น บ่แม่นมีหลวงปู่ทวดนำบ่ที่เพิ่นด่ามากันนั่น
ครับเนี่ยพี่น้อง อัน เบิ่งเบิ่งเฮียนบ้านนอกก็คือกัน
แม่น
สร้างสร้างเดียวกัน
ตั้งเดียวกัน
เฮียนเปิดคือกัน
ใส่พี่เฟิร์สตั้งแต่หลังแรกแล้ว
แรกครับแรกก็
ก็ไว้ใจกันมาแต่ฝุ่นแหละ
ตอนนั้นบ้านได้เก่งดอก ตอนนั้นบ้านได้เก่งมีปัญหาแน่มีนั่นมีนี่แน่ครับ
เอาหลังแรกกันแม่นติ
แต่มันก็แก้ไขให้บ่ต้องห่วงครับเรื่องแก้ไข
โอ้เพิ่นเพิ่นรู้จักกันเนาะ
บ้านโนกบ้านโนกแล้วก็ไปบ้านพ่อเอระเบียบวัฒนศิลป์ กับพี่เพื่อนไปเฮ็ด
ครับ
แล้วก็บ้านผู้ใดอีกหลายคนเตือนอยู่ที่ส่วนนั้น
ครับ
เนี่ย แต่ก็มานี่แหละพี่น้องติดติดต่อสอบถามมาได้เลยทั้งเพจคนสร้างบ้าน
เฮ็ดปีละตอนนี้ก็สี่สิบหลังอยู่เด้ ปีละ แต่มันจะฟองนี่คือบริหารได้ตรงนี้
เนาะลงเงินอยู่ดิ
ของเงิน เจ้าก็เฮ็ด
เอา
ซอกแก๊กไม่นี่
เอา ขอเสียงพอน
ย่ำมัน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดี๋ยวอันพี่น้อง
มันแรง
ของลงบ้านได้เลยครับ เนี่ยไลฟ์สด
โอ้
เดี๋ยวเรา
มื้อนี้ก็โชคดีหลาย โชคดีโชคดีที่
บ้านเดี๋ยวต้องสามคน
ได้บอส กับอาจารย์บอยลงมา มาเบิ่งมาแย่งกัน มาซ้อมเบิ่งกัน เสียงบ่มีผมก็เสียงบ่ค่อยมี ครับเป็นคนบอกบ่ดัง ตลาดแท้อาจารย์ ขอท้ายเรื่องระบาดนี่เนาะ
เขาท่าเขาทาง แบบว่าเขา เขาเรียกเขาเรียกเขาเลยว่า อย่างแบบเขา ตกแต่งภายในเขาเขาเรียกว่าเขาต้อง